สามอันตรายจากโลหะหนัก Aluminium วันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งเรามาทำความรู้จักโลหะหนัก Aluminium กันค่ะ Aluminium เป็นโลหะหนักเวลาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะไม่มีพิษเฉียบพลันแต่ว่าจะเกิดการสะสมเป็นพิษเรื้อรังแล้วก็เราจะได้รับ Aluminium จากสี่แหล่งก็คือหนึ่งก็น้ำค่ะน้ำบาดาลรวมทั้งน้ำที่ตกตะกอนด้วยสารส้มสองอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินเรือเหล่านี้จะมีฝุ่น Aluminium สามเนี่ยคืออาหารแหล่งวัตถุเจือปนอาหารที่เป็นกลุ่มสารกันบูดเช่นตัวโซเดียม Aluminium ซิลิเคตโซเดียม Aluminium ฟอสเฟตแล้วก็ Aluminium แอมโมเนียมซัลเฟตแล้วก็กลุ่มที่สี่ก็คือยาได้แก่กลุ่มยาลดกรดที่เป็นตัว Aluminium ไฮดรอกไซด์ค่ะเมื่อเราได้รับสารจากแหล่งเหล่านี้เข้ามาต่อเนื่องจะเกิดปัญหากับสามระบบก็คือหนึ่งระบบประสาทจะเกิดสมองเสื่อมเหมือนคนเป็นอัลไซเมอร์แล้วสองก็คือปอดของเราจะกลายเป็นพังผืดเกิดอาการเหมือนคนมีหอบหืดเรื้อรังและสามคือกระดูกเราจะบางแล้วก็พรุนลงค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มีปัญหาจะรู้ได้ยังไงว่าเรามี Aluminium ในตัวหรือเปล่าลองไปตรวจจากสองแหล่งนะคะอันแรกอันแรกก็คือตรวจเลือดค่ะอันที่สองคือตรวจจากปัสสาวะนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูใน อี พี ที่สองค่ะว่าเราจะกำจัด Aluminium ออกจากร่างกายได้